มาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำยายจ้า มื้อนี้กับข้าวหลากหลายเด้อจ้าเด้อ อันนี้ลาบจ้า
เออตรงมันตรงกว่า
อันนี้ทอดเนื้อจ้า มีทอดอันใบอันขนุนพร้อมพี่น้อง มีฮอดลูกโดด พริกทอดนี่ ผักสดๆจากสวนจ้า มาเด้อมาปุ่มผัก นำยายกินกับลาบเด้อพี่น้อง มาเด้อมาเด้อจ้า หลังจาก ตากข้าวแล้วก็เก็บ ท่อนกองไว้ย่านน้ำหมอกมันเปียกก็ แล้วเสร็จเรียบร้อยมาอาบน้ำแล้วก็สิกินข้าวพี่น้อง คุยคุยคุย หนังหมูยั่วๆจ้า รอบลาบหมูอีกแล้วพี่น้อง ลูกเขาทอดไป ใบขนุนอ่อน จะได้ปากเลยจ้า <laughs> ผักสดๆจากสวนได้กินแล้วจ้า ผักกาดขาวได้กินง่ายพี่น้อง ลองมาพริกทอดกันนะ ตรวจจ้าจ้าบาทนะ คุยเข้าไปไงจ้ะ
แล้วไป
มาเด้อมาเด้อพี่น้องจ้า กินข้าวกับยายโจมจ้า เนื้อทอดเนื้อทอด ยายเฮ็ดเองเลยจ้า หืม ปืนกับไปท่านจนมาแค้น ผักกะกรอบกรอบใบแห้งก็ไม่ได้พี่น้อง มันจะอ้วนบ่พี่น้อง <laughs> แซ่บคือตัวน่ะ
อยากเว้าซ่าๆอยู่คันเว้าซ่าๆผู้ลางคนก็จะว่าเขาเจ้าก็มักฟังหนูเว้าเอ้าลืม
<laughs> กินข้าวมันบ่มี ปากบ่ว่างเลยเนาะก็มาเด้อกินข้าวนั่นแซ่บอยู่พี่น้องแซ่บแซ่บ ตอนนี้อะพี่น้องมาเด้อมาคุยนำยายเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า พอ
อืม